รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทริปดีๆในวันพักผ่อนกับแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆโดนใจของใครหลายๆคนคงหนีไม่พ้นเกาะเสม็ดจังหวัดระยองค่ะเพราะเสน่ห์มัดใจของที่นี่นอกจากจะมีน้ำทะเลใสๆชายหาดขาวสะอาดแล้วแถมยังมีกิจกรรมสนุกกลางวันและค่ำคืนมาพร้อมรีวิวที่พักที่แสนจะส่วนตัวในแบบของวิมานเสม็ดรีสอร์ทติดตามได้ในโฟกัสไทยแลนด์สัปดาห์นี้ค่ะ
ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่งกำลังไปยังล้อทั้ง 4 ตลอดเวลา เพื่อการควบคุมที่ดีที่สุดหนึบควบคุมได้ดั่งใจ ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสมมาตร อีกหนึ่งเทคโนโลยีจากซูบารุ
ขับรถตามถนนสายมอเตอร์เวย์ใช้ทางหลวงหมายเลข 36 จนถึงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 175 กิโลเมตร จอดรถลงเรือข้ามไปเกาะเสม็ดค่ะ ช่วงเช็ควิว สนับสนุนโดยวิมานเสม็ดรีสอร์ท ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ โฟกัสไทยแลนด์ นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในแบบที่ชอบและพักในแบบที่ใช่ค่ะ วันนี้เราไปเสม็ดกันนะคะเกาะเสม็ดเชื่อกันว่าคือเกาะแก้วพิสดารในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของระยองนะคะ ที่ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตั้งอยู่ในตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง ห่างจากชายฝั่งบ้านเพประมาณ 6.5 กิโลเมตรค่ะ และก็มีเนื้อที่ประมาณ 3,125 ไร่ เกาะเสม็ดนั้นมีลักษณะเป็นเกาะรูปสามเหลี่ยมค่ะ เหตุที่ชื่อว่าเกาะเสม็ดก็เพราะว่าเกาะนี้มีต้นเสม็ดขาวและเสม็ดแดงขึ้นอยู่มากนั่นเองค่ะ
เสน่ห์ของบนเกาะเสม็ดที่ผมมองคือธรรมชาติครับ ธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำใสมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับถ้าพูดถึงทะเลหรือ พูดถึงทะเลหรืออะไรก็ตามเนี่ยหลายๆคนอาจจะไปมองว่าภาคใต้นะครับ มีทะเลที่สวยงามหลายๆคนอยากไปแต่ผมบอกว่าที่เกาะเสม็ดเนี่ยครับสวยไม่แพ้กันเกาะเสม็ดครับ ท่องเที่ยวได้ทั้งปีอันนี้ผมยืนยันนะครับแต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วกันนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกา จนถึงเดือนสิ้นเดือนเมษาจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแต่ก็ยืนยันครับว่าเกาะเสม็ดเที่ยวได้ทั้งปีไม่ต้องห่วงครับนอกจากชายหาดที่สวยงามแล้วนะครับบนเกาะเสม็ดก็ยังมีแหล่งดำน้ำนะฮะดูปะการังนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับแล้วก็ตอนค่ำคืนก็จะมีเรือนะครับเป็นเรือประมงนะครับก็จะนำนักท่องเที่ยวไปไดหมึกตกปลานะครับผม
การท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดส่วนมากนักท่องเที่ยวจะนิยมเช่ารถจักรยานยนต์แล้วก็แวะไปตามหาดต่างๆที่กระจายอยู่รอบเกาะนะคะซึ่งก็มีมากถึง15หาดค่ะแต่ละหาดสวยงามแตกต่างกันไป อย่างหาดทรายแก้วนะคะถือว่าเป็นหาดที่นิยมที่สุดค่ะจะมีหาดทรายขาวละเอียดเดินนุ่มเท้าเป็นชายหาดที่สวยที่สุดบนเกาะเสม็ดนะคะและก็ยังเป็นหาดที่คึกคักมากที่สุดอีกด้วยเพราะว่าจะมีทั้งรีสอร์ทร้านอาหารกิจกรรมกีฬาทางน้ำผับบาร์ให้บริการอยู่มากมายทีเดียว เหมาะสำหรับคนที่ชอบเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงรับรองค่ะว่ามาที่หาดนี้ไม่เหงาอย่างแน่นอน ติดกับหาดทรายแก้วนั้นนะคะก็จะเป็นอ่าวไผ่ค่ะเรียกได้ว่าอยู่หาดทรายแก้วแล้วเดินมาอ่าวไผ่ได้สบายๆเลยเพียงแค่ข้ามโขดหินที่กั้นอยู่อ่าวไผ่เป็นอ่าวขนาดกระทัดรัดนะคะมีหาดทรายหยาบเล็กน้อยเพราะว่ามีเศษหอยปนอยู่บ้างแต่น้ำใสน่าลงเล่นเป็นที่สุดเลยค่ะเหมาะกับการพักผ่อนอ่านหนังสือนอนอาบแดดและก็ยังมีบังกะโลราคาไม่แพงให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ นอกจากชายหาดแล้วนะคะบนเกาะเสม็ดเองก็ยังมีจุดชมวิวตามอ่าวอีกหลายแห่งอย่างเช่นอ่าวปะการังนะคะอ่าวนี้ก็สวยขึ้นชื่อค่ะเป็นอ่าวที่อยู่เกือบสุดปลายแหลมของเกาะเสม็ดเป็นบริเวณที่มีแนวปะการังน้ำตื้นอยู่ตลอดแนวริมฝั่งยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตรและใกล้กันค่ะก็มีแหลมเล็กๆเรียกว่าแหลมกุดนะคะเป็นจุดที่ขึ้นไปชมวิวพระอาทิตย์ตกได้อีกจุดหนึ่งค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดชมวิวอยู่ระหว่างอ่าวลุงดำและอ่าวหวายนะคะ จุดนี้เนี่ยเหมาะแวะมาชมพระอาทิตย์ตกค่ะ และก็ถือเป็นไฮไลท์ของเกาะเสม็ดด้วย ในส่วนของยามเย็นนะคะ จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว และกล้องตัวโปรดเก็บภาพที่ระลึกกลับบ้านไปค่ะ รู้จักเกาะเสม็ดกันพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียว ช่วงหน้าไปพบกับที่พักสำหรับทริปนี้ที่วิมานเสม็ดรีสอร์ทกันต่อค่ะ
ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่งกำลังไปยังล้อทั้ง 4 ตลอดเวลา เพื่อการควบคุมที่ดีที่สุดหนึบควบคุมได้ดั่งใจ ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสมมาตร อีกหนึ่งเทคโนโลยีจากซูบารุ
เที่ยวประแสแบบ 2 วัน 1 คืน อิ่มไม่อั้นกับอาหาร 3 มื้อ พร้อมที่พัก 1 คืน บ้านไม้รีสอร์ทประแส พาท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชมทุ่งโปรงทอง เรือรบหลวงประแสไหว้ศาลกรมหลวง เพียงท่านละ 1,300 บาท สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 099-103-0029 ช่วงเช็คอิน สนับสนุนโดยวิมานเสม็ดรีสอร์ท เกาะเสม็ดถือว่าเป็นอีกเกาะท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ประกอบกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆบนเกาะเสม็ดก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายและก็ครบครันค่ะ ในด้านของที่พักนั้นก็จะมีที่พักให้เลือกมากมายหลากหลายแบบหลายขนาดกันทีเดียว วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับที่พักในแบบที่ใช่ที่นี่กันค่ะ วิมานเสม็ดรีสอร์ทที่นี่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2006 นะคะ ทำเลที่ตั้งอยู่ตอนบนสุดของอ่าววงเดือน เป็นส่วนต้นๆของอ่าว จึงมีความสงบเงียบ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว ไม่มีเสียงดังรบกวนนะคะ ตัวรีสอร์ทตั้งอยู่บนแนวโขดหิน ริมเชิงเขา จะได้เห็นทัศนียภาพกว้างไกล แปลกตา บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นจากร่มไม้มากๆ และก็มีสระว่ายน้ำแบบไร้ขอบ ติดชิดเห็นวิวเป็นแนวเดียวกับน้ำทะเล
วิมานเสม็ดรีสอร์ทของเราอยู่ตั้งอยู่บนอ่าววงเดือนของอ่าววงเดือนนะครับผมแล้วก็รีสอร์ทเราจะมีลักษณะเหมือนปลายแหลมถ้าดูจากภูมิทัศน์ที่นี่จะเห็นทะเลทั้งสองฝั่งเลยคือทั้งอ่าววงเดือนด้วยนะครับแล้วก็ของทางฝั่งอ่าวช่อด้วยทุกห้องของเรานี่ sea view นะครับ 80% เห็นทะเลก็เรียกว่าบรรยากาศดีมากนะครับผมแล้วก็เดินทางก็สะดวกสบายครับ ท่าเรือนนทิพย์ที่อยู่ทางฝั่งบ้านเพนะครับติดต่อ บอกทางเจ้าหน้าที่เขาว่ามาพักที่วิมานเสม็ดลงวิมานเสม็ดก็จะตีตั๋วเรือแล้วก็ นำนักท่องเที่ยวมาลงที่อ่าววงเดือนแล้วก็มาสถานที่แห่งนี้ได้เลยครับ
รีสอร์ทแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ใน location ที่มองเห็นอ่าวได้สองฝั่งก็คืออ่าวช่อกับอ่าววงเดือน ถ้าหากว่าต้องการเล่นน้ำทะเลนะคะ ก็เดินถัดจากรีสอร์ทมาหน่อยเดียว ก็จะพบกับผืนทรายกว้าง น้ำทะเลใส ส่วนของห้องพักที่วิมานเสม็ดรีสอร์ทนะคะ จะเรียงรายอยู่ตามเชิงเขา และก็แทรกอยู่ท่ามกลางสวนป่าธรรมชาติ มีต้นไม้ครึ้ม มีห้องพักทั้งหมด 27 ห้องค่ะ มีทั้งห้องพักที่เป็นอาคารปูน 2 ชั้น แบ่งเป็นห้องๆ และก็แบบเรือนไทยประยุกต์นะคะ แยกเป็นหลังๆ มีทั้งหมด 6 แบบด้วยกันค่ะ ทุกห้องนั้นจะมีการตกแต่งอย่างลงตัว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไว้รองรับผู้เข้าพักที่มาเป็นคู่และครอบครัว
รีสอร์ทออกแบบสไตล์ทรงไทยนะครับแต่ไม่ใช่ทรงไทยจ๋านะเป็นทรงไทยประยุกต์เพื่อที่เวลาลูกค้าเข้ามาจะได้รู้สึกว่าไม่น่ากลัวเกินไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพยายามจะออกแบบให้มันเข้ากับภูมิทัศน์ของที่นี่ก็คือของเราเป็นรีสอร์ทที่เป็น sea view นะครับผมพยายามจะ ทำห้องพักให้เห็นบรรยากาศ sea view ได้เต็มที่ที่สุดนะครับผมมาแล้วรู้สึกว่าพักผ่อนและผ่อนคลายมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่สูงด้วยนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้
เราไปชมห้องพักในบางส่วนของวิมานเสม็ดรีสอร์ทกันนะคะ เริ่มที่ห้องแรกค่ะ เป็นห้องสำหรับครอบครัวแบบ Family Sea View นะคะ เป็นบ้านพักสไตล์ไทยประยุกต์แบบชั้นครึ่ง ภายนอกสีเหลืองค่ะ เหมาะสำหรับการมาพักแบบกลุ่มเล็กๆ อย่างครอบครัว รองรับได้ถึง 4 ท่าน โดยแยกที่นอนสำหรับ 2 ท่านไว้ด้านบนนะคะ เป็นส่วนตัวค่ะ ในแบบของห้องใต้หลังคา แถมเครื่องปรับอากาศอีกตัวไม่ต้องกลัวร้อนหรือว่าอึดอัดนะคะ หน้าห้องจะมีระเบียงที่สามารถนั่งรับลมชมทะเลได้อีกด้วย ห้อง Superior Building นะคะ เป็นห้องพักที่อยู่บนอาคารสีขาวแบบ 2 ชั้น เป็นห้องพักสไตล์โรงแรมที่แบ่งเป็นห้องๆค่ะ ไว้รองรับสำหรับ 2 ท่าน ภายในห้องนั้นก็จะมีขนาดกำลังดี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก แอร์ ทีวี ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ห้องพักแบบ Superior Bungalow Sea View เป็นบ้านพักที่อยู่ติดริมทะเลนะคะ สามารถมองทะเลผ่านกระจกใส ตกแต่งแบบเรียบง่าย ห้องนี้สำหรับ2ท่านเช่นกันค่ะ และก็จะเน้นพื้นที่ระเบียงด้านนอก มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งรับประทานอาหาร นั่งชมวิว และก็สิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบเลยนะคะ ห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมในแบบสุดท้ายนั้น เป็นห้องพักแบบวิมานบังกะโลซีวิวค่ะ เป็นบ้านพักสไตล์บังกะโล แยกเป็นหลังๆ ภายนอกเป็นบ้านทรงไทยประยุกต์ชั้นเดียวนะคะ สร้างเป็นเรือนปูนหลังคาหน้าจั่ว ริมห้องพักมีระเบียงค่ะสำหรับพักผ่อนชมวิว มีห้องพักแบบวิวสวนและก็วิวทะเล ภายในห้องพักตกแต่งแบบเรียบๆนะคะ ใช้โทนสีอ่อนตัดกับสีเฟอร์นิเจอร์ไม้ รองรับการพักผ่อนเป็นคู่ค่ะ
ครับผมจำนวนห้องพักที่วิมานเสม็ดรีสอร์ทมีทั้งหมด 29 ห้องพักนะครับก็แต่ละห้องก็จะแตกต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่สำหรับเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับก็จะมีโซนตึกทางด้านหลังหรือกลุ่มลูกค้าต้องการความเป็น private ความเป็นส่วนตัวก็จะมีห้องพักที่เป็นห้องสูทห้องใหญ่ของเรานะครับอยู่ทางตรงบริเวณปลายแหลมซึ่งทุกห้องผมก็ยืนยันว่าเป็นบรรยากาศของซีวิวทั้งหมดนะครับผมของที่วิมานเสม็ดครับที่นี่เน้นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับผมอย่างเช่นกลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัวแล้วก็ชาวต่างชาติที่เป็นครอบครัวนะครับผม ตอนนี้เรามีกลุ่มลูกค้าคนจีนนะครับที่สนใจแล้วก็มี booking มาค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติซึ่งเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการซ้ำนะครับผมทุกปีเราจะเจอกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้แต่กลุ่มลูกค้าคนไทยก็สำคัญนะครับผมตอนนี้เราก็มีห้องพักหลายขนาดหลากหลายแล้วก็ทำให้มันถูกกับไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยวของคนไทยยุคใหม่ มีสระว่ายน้ำนะครับที่นี่มีลานกิจกรรมให้แล้วก็มีร้านอาหารนะครับเรียกได้ว่ามาที่นี่ก็ครบอะครับ
ห้องพักที่วิมานเสม็ดนั้นจะเน้นในเรื่องของความสะอาดนะคะ พร้อมด้วยคุณภาพที่คุณต้องประทับใจ มองเห็นวิวทะเลสวยๆ รวมถึงมีการตกแต่งที่ลงตัวกับสไตล์บ้านทรงไทยอยุธยา และบ้านสไตล์ไทยประยุกต์ค่ะทำให้รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น แถมยังได้กลิ่นอายทะเลอันสวยงาม เหมาะกับการมาพักผ่อนที่แสนสงบและส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับกิจกรรม และก็เรื่องราวของอาหาร กับเมนูแนะนำของวิมานเสม็ดรีสอร์ทกันต่อค่ะ
ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่งกำลังไปยังล้อทั้ง 4 ตลอดเวลา เพื่อการควบคุมที่ดีที่สุดหนึบควบคุมได้ดั่งใจ ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสมมาตร อีกหนึ่งเทคโนโลยีจากซูบารุ
เที่ยวประแสแบบ 2 วัน 1 คืน อิ่มไม่อั้นกับอาหาร 3 มื้อ พร้อมที่พัก 1 คืน บ้านไม้รีสอร์ทประแส พาท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชมทุ่งโปรงทอง เรือรบหลวงประแสไหว้ศาลกรมหลวง เพียงท่านละ 1,300 บาท สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 099-103-0029 ช่วงเช็คเอาท์ สนับสนุนโดยวิมานเสม็ดรีสอร์ท แม้ว่าวิมานเสม็ดรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ จะไม่ได้อยู่ติดชายหาด แต่ว่าเดินไปนิดเดียวก็ถึงหาดทรายแล้วนะคะ บรรยากาศรอบรีสอร์ทนั้นเต็มไปด้วยธรรมชาติ ต้นไม้ โขดหิน เหมาะกับคนที่ชอบวิวถ่ายรูป ส่วนฝั่งอ่าวช่อก็จะมีสะพานไม้ระแนงยื่นออกไปในทะเลค่ะ ให้ได้เดินเล่นนั่งหย่อนขา ชมน้ำทะเลซัดสาดหิน และก็มีเตียงให้นอนเล่นริมทะเลอีกด้วย และตรงจุดนี้ล่ะค่ะ ถือว่าเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะเสม็ดก็ว่าได้
ครับผมกิจกรรมที่ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ใช้บริการของที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของดำน้ำรอบเกาะดูปะการังแล้วก็มีบริษัทห้างร้านต่างๆมาจัดประชุมสัมมนาที่นี่นะครับผมเรามีสถานที่เตรียมไว้ให้เรามีร้านอาหารเอาไว้รองรับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มาเป็นทริปใหญ่ๆนะครับเราสามารถรับทัวร์แล้วก็รองรับได้และก็กิจกรรมดำน้ำรอบเกาะไดหมึกตกปลานะครับสามารถแจ้งเรามาได้เลยแล้วก็เราทางรีสอร์ทสามารถดำเนินการกิจกรรมตรงนั้นได้มีให้ครบถ้วนครับ
การบริการด้านที่พักของวิมานเสม็ดนั้นจะมาพร้อมกับอาหารเช้านะคะ ซึ่งเมนูอาหารเช้าของเขาก็จะจัดเป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ ทั้งอาหารไทยและเทศ จัดแบบเต็มอิ่มไม่อั้นเลยค่ะ
ที่นี่ร้านอาหารของเรานะครับเปิดตั้งแต่ตอนเช้านะครับบริการกลางวันแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะครับผมสำหรับตอนเช้านะครับที่นี่บริการเป็นอาหารประเภทบุฟเฟ่อยู่แล้วนะครับผมก็ลูกค้าทุกท่านที่จองห้องพักมานะครับเราบริการอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่อยู่แล้วแต่ถ้าตอนกลางวันนะครับเราก็ร้านอาหารเราก็มีไว้บริการนะครับสำหรับเป็นประเภท à la carte นะครับอยากจะสั่งเป็นจานๆนะครับเราก็ทำให้ได้แล้วก็ไฮไลท์ก็คือในช่วงเย็นนะครับร้านอาหารที่นี่จะสวยมากนะครับผมเราบริการร้านอาหารทุกอย่างนะครับตามสั่งก็มีนะครับจะเป็นซีฟู้ดก็ได้หรือจะเป็นอาหารเซตพิเศษนะครับผมให้เราจัดสำหรับคนสำคัญวันพิเศษหรืออะไรก็ได้เราทำให้ได้หมดครับสำหรับที่นี่ครับร้านอาหารวิมานเสม็ดรีสอร์ทครับ
ช่วงสายๆก็ถึงเวลาของกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวที่นิยมดำน้ำก็สามารถติดต่อที่รีสอร์ทเลือกโปรแกรมเที่ยวเกาะอย่างเหมาะสมกับเวลา โดยจะมีให้เลือกหลายแพ็กเกจทีเดียวนะคะ อย่างโปรแกรมท่องเที่ยว 5 เกาะที่ถือว่าเป็นที่นิยมก็จะมีเกาะทะลุ เกาะกูดี เกาะขาม เกาะกรวย เกาะถ้ำค้างคาว ซึ่งเกาะทะลุเกาะไฮไลท์นะคะ ที่มาของชื่อเกาะนั้นเนี่ยมาจากช่องโพรงหินค่ะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทะเลสามารถผ่านช่องว่างได้ เกาะทะลุก็ยังมีหาดทรายขาวๆรอบๆเกาะค่ะ ก็ยังมีปะการังที่สวยงาม แล้วก็มีปลาสีสันสดใส นอกจากนี้ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้ออกแรงปีนป่ายไม่ไกลค่ะ ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวมุมสูงสวยงามทีเดียว ในส่วนของการบริการด้านอาหารวิที่วิมานเสม็ดซีฟู้ดรีสอร์ทนะคะ พร้อมเสิร์ฟตั้งแต่มื้อเช้า เที่ยงและเย็นในแบบ à la carte ค่ะ โดยเฉพาะมื้อเย็นนี้ถือว่าเป็นมื้อดินเนอร์สุดพิเศษเลยค่ะ ในห้องอาหารแบบเปิดโล่ง รับลมชมทะเลสำหรับเมนูอาหารที่แนะนำนะคะ ก็มีมากมายหลากหลายเมนูทีเดียว ส่วนมากจะเน้นไปทางซีฟู้ดปิ้งย่างบาร์บีคิวร้อนๆ และวันนี้ค่ะทางรายการมีเมนูอาหารไทยอร่อยๆมาแนะนำกันด้วยนะคะ เมนูแรกเลยค่ะเป็น signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้ เมนูนี้ต้มยำปลาใบกระเพราค่ะ ถัดมานะคะเป็นกุ้งย่างตัวโต ตามมาด้วยอาหารทะเลอีกจานนะคะหมึกทอดกระเทียม และปูผัดพริกไทยดำค่ะ
โอ้โหทางรีสอร์ทยินดีสมนาคุณครับให้กับแฟนๆรายการโฟกัสไทยแลนด์นะครับผมข่าวดีก็คือสำหรับสมาชิกนะครับ ผมยินดีลดค่าห้องพัก 30% นะครับแล้วก็ส่วนลดค่าอาหาร 10% นะครับผมจนถึงสิ้นปีหน้าเลยก็คือสิ้นปี 62 นะครับผมเฉพาะในวันธรรมดานะครับไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ผมเองอยากเชิญชวนนะครับทุกๆคนนะทุกท่านนะครับที่มีวันหยุดมีวันว่างนะครับ มาเที่ยวเกาะเสม็ดกันนะครับและทุกท่านจะได้เห็นว่าธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยนะครับ ยังมีอยู่ที่นี่นะครับผมถ้าใครนะครับสนใจนะครับอยากจะมาพักผ่อนนะครับชอบบรรยากาศ ริมทะเลใครที่ชอบทะเลนะครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนที่เกาะเสม็ดนี่แหละครับและถ้าท่านคิดไม่ออกว่าจะไปพักที่ไหนดีก็วิมานเสม็ดรีสอร์ทเรายินดีให้บริการครับ
นี่แหละค่ะเกาะเสม็ดเกาะที่ถือว่าเป็นสวรรค์ของการพักผ่อนเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก แต่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ได้เป็นอย่างดี และด้วยการบริหารจัดการของเกาะจึงไม่น่าแปลกใจที่เกาะเสม็ดสร้างความน่าประทับใจของผู้ที่มาเยือนเกาะเสม็ดมานักต่อนัก วันนี้หมดเวลาของรายการ โฟกัสไทยแลนด์ แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Review on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทย คุณผู้ชมที่สนใจจะพักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการนำเสนอไปแล้ว สามารถเข้าไปจองกันได้ในราคาพิเศษพิเศษค่ะสำหรับสมาชิกรายการโดยเฉพาะ ส่วนคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสมัครฟรีๆที่ทาง Line ID @fcttv กันได้เลยนะคะ พร้อมชมรายการย้อนหลังได้ที่หน้าแฟนเพจ facebook.com/focuspackage
ไปเถอะไปแอวเชียงใหม่
และอย่าลืมกดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
ไปเที่ยวเมืองปายชมเมืองแม่ฮ่องสอน
วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ดูน้ำพุร้อน แอวสาวละอ่อน มีกะเรียงและมูเซอ ดอกไม้เมืองเหนือสวยใส บ้านรอใครใคร มาเชยมาชม สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand Welcome to Thailand. Welcome to Thailand.